ตอนที่ 21 ความลับของผืนป่า ลมค่ำคืนพัดกระโชกแรง แม้สายฝนจะหยุดไปแล้ว แต่ความเย็นยะเยือกยังคงปกคลุมหมู่บ้าน เพียรยังคงจ้องมองตาเที่ยงด้วยแววตาตื่นตระหนก เขายังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ตาเที่ยง ตาเคยไล่ล่ามันจริงเหรอ ตาเที่ยงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ ใช่ ข้าเคยอยู่ในกลุ่มพรานที่เข้าป่าต้องห้ามเพื่อล่ามัน เพียรขบกรามแน่น เขาหลุบตาลง มือกำหมัดแน่น ทำไมถึงไม่เคยบอกพวกเราเลยล่ะ ตาเที่ยงถอนหายใจหนักหน่วง ดวงตาฝ้าฟางของเขามองไปยังความมืดมิดของป่าที่อยู่เบื้องหน้า เพราะข้ารู้ว่าความจริงนี้มันน่ากลัวเกินไป น่ากลัวเหรอ เจ้าแก้วที่ยืนฟังอยู่อดสงสัยไม่ได้ มันเป็นแค่ช้างตัวหนึ่งที่เคียดแค้นมนุษย์ แต่ทำไมต้องปิดบังเรื่องของมันด้วย ตาเที่ยงหันมามองทั้งสองคน ก่อนจะเอ่ยขึ้นช้าๆ เพราะมันอาจไม่ใช่แค่ช้าง ไฟในกระท่อมของตาเที่ยงลุกโชนขึ้น หลังจากทุกคนมารวมตัวกัน เพียรเจ้าแก้ว และชาวบ้านที่เหลือรอดต่างจับจ้องไปที่ตาเฒ่าผู้เก็บงำความลับมายาวนาน ข้าควรจะบอกเรื่องนี้ตั้งแต่แรก แต่ข้าไม่กล้า ตาเที่ยงเอ่ยเสียงสั่น เพราะหากข้าพูดออกไป ข้าเองก็อาจจะเป็นคนแรกที่ถูกมันฆ่า ทุกคนกลืนน้ำลายลงคอ หัวใจเต้นระรัวกับสิ่งที่กำลังจะได้ยิน เมื่อหลายสิบปีก่อน มีพรานกลุ่มหนึ่งได้รับคำสั่งจากคหบดีในตัวเมือง ให้เข้าไปล่าช้างเถื่อนที่ดุร้าย พวกมันอาศัยอยู่ในป่าต้องห้าม ตาเที่ยงหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวต่อ และหนึ่งในนั้นก็คือพลายอาฆาต แต่ป่านั้นไม่ใช่ป่าธรรมดา ป่าต้องห้ามที่พวกเราพูดถึงกันมานาน มันไม่ใช่แค่ป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย แต่มันเป็นสถานที่ที่ต้องคำสาป ทุกคนเงียบกริบ มีเพียงเสียงไฟในตะเกียงที่ยังคงลุกไหม้ ว่ากันว่าป่านั้นเป็นดินแดนของสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรุกล้ำ เป็นที่อยู่ของเหล่าวิญญาณโบราณที่สิงสถิตอยู่ในร่างของสัตว์ป่า ตาเที่ยงพูดต่อ และวิญญาณที่สิงในพลายอาฆาตอาจเป็นหนึ่งในนั้น เพียงขมวดคิ้วแน่น หมายความว่าไงอ่ะ ตาเที่ยงหลุบตาลง เมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่เราพยายามฆ่ามัน ข้าเห็นบางอย่าง เสียงของตาเที่ยงสั่นเครือ ความทรงจำในอดีตที่เขาพยายามลืม กลับผุดขึ้นมาอีกครั้ง ในคืนที่เราฆ่ามัน ข้าเห็นดวงตาของมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ช้างที่กำลังจะตาย แต่มันเหมือนมีบางสิ่งที่อยู่ข้างในตัวมัน บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในร่างของสัตว์ บางสิ่งเหรอ เจ้าแก้วกระซิบถามด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น ตาเที่ยงพยักหน้า ใช่ ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ข้ารู้ว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว มีตำนานเล่าว่าในป่าต้องห้าม มีสัตว์บางตัวที่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่มันคือร่างของวิญญาณอาฆาตที่สิงสถิตอยู่ ตาเที่ยงกล่าว หากใครไปล่วงเกินมัน มันจะตามล่าคนผู้นั้นไปจนกว่าจะแก้แค้นได้สำเร็จ เพียรเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง แปลว่าพลายอาฆาตไม่ได้เป็นเพียงแค่ช้างที่แค้นพวกพราน แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกคำสาปเหรอ ข้าคิดว่าใช่ ตาเที่ยงกล่าว และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ตาย เจ้าแก้วรู้สึกขนลุกซู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ต่อให้เราฆ่ามัน มันก็อาจกลับมาอีก ตาเที่ยงพยักหน้า ใช่ เราอาจจะกำลังสู้กับบางสิ่งที่ฆ่าไม่ได้ ทุกคนในกระท่อมนั่งเงียบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างเข้ามา แล้วเราจะทำยังไงอะ เพียรเป็นคนแรกที่เอ่ยขึ้น เราจะหยุดมันได้ยังไง ตาเที่ยงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวช้าๆ ข้ามีทางเดียว ที่พอจะลองได้ ทางไหนเหรอ ตาเที่ยงเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาฉายแววหนักใจ เราต้องไปที่ป่าต้องห้าม และหาคำตอบจากที่นั่น อะไรนะ เจ้าแก้วร้องลั่น ไปที่ป่าต้องห้ามเหรอ เจ้าต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ มันเสี่ยงเกินไป เพียรเสริม นั่นคือที่อยู่ของมัน เราอาจไม่มีวันได้กลับออกมา แต่ถ้าเราไม่ไป มันก็จะไม่หยุดไล่ฆ่าพวกเรา ตาเที่ยงกล่าวหนักแน่น ข้าไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น แต่ข้ามั่นใจว่าเราจะได้คำตอบ ทุกคนตกอยู่ในความเงียบ ต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว หลังจากการสนทนาจบลง ทุกคนก็แยกย้ายไปพักผ่อน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ตาเที่ยงนั่งเงียบอยู่หน้ากระท่อม ดวงตาจับจ้องไปยังแนวป่ามืดที่ไร้แสงจันทร์ ลมพัดผ่านใบไม้ให้สั่นไหว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือเสียงบางอย่างที่ดังมาจากในป่า เสียงฝีเท้าหนักๆ เสียงหายใจต่ำลึก และดวงตาคู่หนึ่งที่จ้องมองออกมาจากความมืด พลายอาฆาตยังคงอยู่ที่นั่น มันกำลังรอพวกเขา ตอนที่ 22 เหยื่อสุดท้าย หมู่บ้านยังคงเงียบงันภายใต้แสงจันทร์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านเมฆ ลมยามดึกพัดผ่านต้นไม้ให้เอ็นไหวเป็นเงาทะมึนบนพื้นดิน เสียงจักจั่นและกบร้องระงมคล้ายบอกลางร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ตาเที่ยงนั่งกอดเข่าอยู่หน้ากระท่อม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลแม้จะพยายามสงบใจแต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกก็ทำให้เขาไม่อาจหลับตาลงได้ง่ายๆ ในใจของตาเที่ยงรู้ดีว่าอีกไม่นานทุกอย่างจะถึงจุดสิ้นสุด เพราะคืนนี้ พลายอาฆาตจะมาเอาชีวิตของเหยื่อรายสุดท้าย ตาเที่ยงตายังโอเคใช่ไหม เสียงของเพียรดังขึ้นขณะที่เขาเดินเข้ามานั่งข้างๆตาเฒ่า แม้ในใจของเขาจะเต็มไปด้วยคำถามแต่แววตาที่มองไปยังผู้เฒ่า กลับเต็มไปด้วยความเคารพและห่วงใย ข้ายังไหว ตาเที่ยงตอบเสียงแผ่วแต่ข้าไม่แน่ใจว่า ข้าจะรอดจากคืนนี้ไปได้หรือเปล่า อย่าพูดแบบนั้น เพียรเอ่ยเสียงเข้ม เรายังหาทางออกได้ บางทีเราอาจจะขอขมามันได้ ตาเที่ยงหลับตาลงก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ข้าเองก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่บางสิ่งเมื่อมันเลยจุดที่อภัยกันได้ มันก็ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เพียร ตาเที่ยงเอ่ยขึ้นขัด เจ้าต้องยอมรับความจริง ว่าข้าคือคนสุดท้ายที่มันจะมาเล่า และข้าก็พร้อมแล้ว เพียรนิ่งไปเขาไม่อาจโต้แย้งคำพูดของตาเที่ยงได้ เพราะในใจลึกๆเขาเองก็รู้ว่านี่อาจเป็นค่ำคืนสุดท้ายของพรานเฒ่าผู้นี้ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นในความเงียบ ความสั่นสะเทือนของพื้นดิน ทำให้ทั้งเพียร และตาเที่ยงเงยหน้าขึ้นมอง มันมาแล้ว ตาเที่ยงพึมพำเบาๆก่อนจะลุกขึ้นยืน มือของเขากำแน่นอยู่ข้างลำตัว ดวงตาฝ้าฟางจ้องไปยังแนวต้นไม้เบื้องหน้า เพียรรีบคว้าแขนตาเที่ยงไว้ ตาเที่ยงเราหนีได้เรายังมีทางเลือก แต่ตาเที่ยงกลับยิ้มบางๆข้าหนีมาตลอดชีวิต ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้น ตามมาด้วยเงาดำมหึมาที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากป่าลึก ดวงตาสีแดงฉานของมัน จ้องมองมาทางตาเที่ยง พลายอาฆาตมายืนอยู่ตรงหน้า ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นในความเงียบ เสียงต่ำลึกที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ หากแต่มันเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในห้วงความคิดของตาเที่ยง เขารู้ว่าเสียงนั้นมาจากใคร ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมา ตาเที่ยงเอ่ยขึ้น ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป พลายอาฆาตยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ดวงตาของมันเต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความเคียดแค้น เจ้าฆ่าข้า ข้ายอมรับ ตาเที่ยงพยักหน้า ข้าเป็นคนทำผิด ข้ารู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์ขอชีวิตจากเจ้า พลายอาฆาตก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด ความเงียบเข้าปกคลุม แต่ข้าขอถามเจ้าอย่างหนึ่ง ตาเที่ยงกล่าวเสียงเบา การฆ่าข้าจะทำให้เจ้าพ้นจากความอาฆาตจริงเหรอ ดวงตาของพลายอาฆาตวูบไหว ความแค้นที่อยู่กับเจ้ามานาน เจ้าจะปล่อยมันไปได้จริงเหรอ เสียงก้องในห้วงความคิดเงียบไปชั่วขณะ แต่แล้วมันก็คำรามก้องจนพื้นดินสั่นสะเทือน ความแค้นของข้าไม่มีวันจบ จนกว่าเลือดของเจ้าจะหลั่งลงพื้น เพียรรู้ว่าไม่มีทางจะหยุดเรื่องนี้ได้อีกแล้ว เขาอยากพุ่งเข้าไปช่วยตาเที่ยง แต่ร่างของเขากลับแข็งทื่ออยู่กับที่ ราวกับแรงกดดันมหาศาลกำลังตรึงเขาไว้ และเหมือนภาพตัด เขาไม่ได้รับรู้อะไรอีกต่อไป ตาเที่ยงหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหลับตาลง ถ้าเช่นนั้นก็เอาไป พลายอาฆาตคำรามก้องก่อนจะพุ่งเข้าหาตาเที่ยง ไม่มีใครรู้ว่าตาเที่ยงตายอย่างไร ไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนนั้น แต่เมื่อรุ่งเช้ามาถึง เพียรพบเพียงร่างของตาเที่ยงที่นอนแน่นิ่งอยู่หน้ากระท่อม ดวงตาของเขาหลับสนิท ราวกับได้พบกับความสงบเป็นครั้งแรกในชีวิต ส่วนพลายอาฆาตมันหายไปแล้ว แต่เสียงของมันยังคงก้องอยู่ในสายลมของป่าต้องห้าม ตอนที่ 23 เสียงร้องครั้งสุดท้าย ยามเช้าในหมู่บ้านเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเสียงพูดคุยของชาวบ้าน มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ให้เสียดส่าย เพียรยืนอยู่กลางลานบ้าน ดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปยังร่างของตาเที่ยงที่แน่นิ่งอยู่หน้ากระท่อม สายตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความปวดร้าว เขาไม่คิดว่าทุกอย่างจะจบลงเช่นนี้ มันจบแล้วจริงๆเหรอ คำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชาวบ้านค่อยๆทยอยออกมาดูเหตุการณ์ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ บางคนพึมพำบทสวดภาวนาให้ตาเที่ยงได้ไปสู่สุคติ มันจากไปแล้วใช่ไหม ชายคนหนึ่งเอ่ยถามเสียงเบา ฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นน่ะ เพียรตอบ แต่ในใจของเขายังรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ พลายอาฆาตหายไปแล้ว แต่ทำไมเขายังรู้สึกถึงมันอยู่ พวกเจ้าคิดว่านี่คือจุดจบแล้วเหรอ เสียงแหบพร่าของผู้เฒ่าบุญส่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เขาเดินออกมาจากกระท่อมไม้ไผ่ที่อยู่ไม่ไกล ดวงตาของเขาเหม่อมองไปทางป่าต้องห้าม อาฆาตที่สะสมมานานหลายสิบปี ไม่มีทางจบลงง่ายๆหรอก ชาวบ้านพากันหันไปมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว บางคนเริ่มกระซิบถึงเรื่องที่พวกเขาไม่กล้าพูดออกมา หมายความว่ายังไงอ่ะ เพียรถาม ฟังให้ดี ผู้เฒ่าบุญส่งพูดเสียงเคร่งขรึม มันยังอยู่ และแล้วเสียงคำรามดังก้องสะเทือนเลื่อนลั่น มันไม่ใช่เสียงของช้างธรรมดา แต่มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ความทุกข์ทรมาน และความอาฆาตที่สะสมมาอย่างยาวนาน เสียงนั้นดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า สะเทือนแม้กระทั่งพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา เด็กเล็กในหมู่บ้านเริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว พวกผู้หญิงพากันวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน ชายหนุ่มบางคนคว้าอาวุธขึ้นมา ทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะสู้กับอะไร เพียรรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ราวกับเกิดจากแผ่นดินไหว บ้านบางหลังเริ่มสั่นคลอน ใบไม้หล่นกราวลงมาจากต้นไม้ มันยังไม่จบ ผู้เฒ่าบุญส่งกระซิบ เสียงนี้ เพียงหันไปมองทิศทางของป่าต้องห้าม มันกำลังเรียกใครบางคน เสียงร้องของพลายอาฆาตดังต่อเนื่องไม่หยุด มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงแห่งความโกรธเกรี้ยว แต่มันยังเป็นเสียงของความทุกข์ทรมาน ราวกับว่ามันไม่ได้ต้องการแก้แค้นอีกแล้ว แต่มันกำลังร้องเรียกหาสิ่งที่มันสูญเสียไป เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมมันถึงยังไม่ไปไหน ผู้เฒ่าบุญส่งถาม เพราะมันยังไม่พอใจเหรอ เพียรถามกลับ ผู้เฒ่าส่ายหน้า เพราะมันยังติดอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย เพียรขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงอ่ะ มันถูกคำสาป ผู้เฒ่าบุญส่งพาพวกเขาไปยังเรือนไม้เก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน ภายในบ้านเต็มไปด้วยข้าวของเก่าๆและเอกสารโบราณ ชายชราค้นหาบางสิ่งในหีบไม้เก่าๆ ก่อนจะหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา นี่คือตำราบันทึกเกี่ยวกับดวงวิญญาณของสัตว์ที่ถูกฆ่าด้วยความอาฆาต เพียรรับกระดาษนั้นมาอ่าน ดวงตาของเขาไล่ไปตามตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือโบราณ เมื่อสัตว์ใหญ่ถูกเข่นฆ่าด้วยความอาฆาต ดวงจิตของมันจะไม่อาจไปสู่สัมปรายภพ หากแต่มันจะติดอยู่กับโลกนี้ จนกว่าความแค้นของมันจะมอดดับ หรือมีผู้ทำพิธีปลดปล่อย แปลว่าเพียรเงยหน้าขึ้นถ้าเราสามารถทำพิธีได้มันอาจจะสงบลงเหรอใช่ผู้เฒ่าบุญส่งพยักหน้าแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น เสียงร้องของพลายอาฆาตยังคงดังอย่างต่อเนื่อง แต่เสียงของมันเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงโกรธแค้นอีกต่อไป แต่เป็นเสียงของความเศร้าโศกเพียรยืนนิ่งอยู่กลางลานบ้าน ใจของเขาหนักอึ้งความรู้สึกบางอย่างตีตื้นขึ้นมาในอก มันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว เพียรหลับตาลงเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียงของมันถึงเปลี่ยนไป พลายอาฆาตไม่ได้ต้องการฆ่าใครอีกแล้ว มันเพียงแต่ต้องการให้ใครสักคนปลดปล่อยมันจากความทรมานนี้ และพวกเขา จะต้องเป็นคนทำตอนที่ 24 จุดจบหรือจุดเริ่มต้น คืนสุดท้ายที่เงียบงัน หลังจากเสียงร้องสุดท้ายของพลายอาฆาต ทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบงัน หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านราวกับหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระซิบกระซาบหรือเดินออกจากบ้านของตนเอง เพียรยืนอยู่กลางลานบ้าน ดวงตาของเขาจ้องมองไปยังขอบป่าต้องห้าม ดวงจันทร์ที่เคยส่องสว่างบนฟ้าตอนนี้กลับถูกเมฆดำบดบังราวกับว่าท้องฟ้าเองก็โศกเศร้าต่อชะตากรรมของพลายอาฆาต มันจบแล้วจริงๆใช่ไหม เสียงของแสงคำดังขึ้นเบาๆข้างกายเขา สีหน้าของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เพียรไม่ตอบเขาเพียงแต่เงี่ยหูฟังเสียงของป่า ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงกิ่งไม้ไหว ไม่มีแม้แต่เสียงลม มันเงียบจนผิดปกติ แต่บางสิ่งในใจของเขากลับกระซิบบอกว่า มันยังไม่จบ รุ่งสางของวันใหม่มาถึงอย่างช้าๆแสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงมาที่หมู่บ้าน หลังจากที่เมื่อคืนหมู่บ้านต้องเผชิญกับความเงียบงันที่น่ากลัว ร่างของตาเที่ยง ถูกนำไปจัดพิธีศพตามประเพณี ผู้คนเริ่มออกมาจากบ้านของตัวเองทีละคนอย่างระแวดระวัง ไม่มีใครพูดถึงพลายอาฆาตอีกแล้ว มันหายไปจากป่า ไม่มีรอยเท้าของมัน ไม่มีเสียงร้องไม่มีเงาแม้แต่น้อย แต่บางสิ่งที่ตกค้างอยู่คือความรู้สึก พวกเจ้ารู้สึกไหม ผู้เฒ่าบุญส่งเอ่ยถามขณะยืนอยู่ริมหมู่บ้าน เหมือนกับว่ามีบางอย่างยังคงอยู่ เพียรหันไปมองผู้เฒ่าอย่างสงสัย หมายความว่ายังไงอะ ดวงจิตของมันอาจจะไปแล้ว ผู้เฒ่าพูดช้าๆ แต่เถ้าถ่านแห่งความอาฆาตที่มันทิ้งไว้ อาจจะยังหลงเหลืออยู่ เพียรเดินเข้าไปในป่าต้องห้ามอีกครั้ง ที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นอาณาเขตของพลายอาฆาต เขามองไปรอบๆต้นไม้ยังคงยืนต้นอย่างสงบ แต่ในอากาศยังคงมีความรู้สึกบางอย่างที่กดทับ เขาเดินไปจนถึงจุดที่เคยเป็นรอยเท้าของพลายอาฆาต แต่ตอนนี้มันกลับหายไปหมดแล้วราวกับว่าไม่เคยมีช้างตัวนั้นอยู่ที่นี่ แต่แล้วเสียงกิ่งไม้หักก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เพียรหันขวับไปมอง แต่กลับไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของต้นไม้ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น มันเป็นเพียงแค่สายลมหรือว่า เพียรเสียงสายคำตะโกนเรียกจากด้านนอกป่า ชายหนุ่มสะดุ้งก่อนจะรีบเดินออกจากป่าต้องห้ามอย่างรวดเร็วเจ้าหายไปไหนมา แสงคำถามเสียงแข็งเมื่อเพียรกลับมาถึงหมู่บ้าน ข้าแค่อยากรู้เพียรตอบว่ามันจบลงจริงๆหรือไม่ แสงคำถอนหายใจเฮ้ยแล้วเจ้าคิดว่ายังไง เพียรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหัวข้าไม่แน่ใจ ผู้เฒ่าบุญส่งเดินเข้ามาหาพวกเขา ดวงตาของชายชราฉายแววลึกซึ้ง สิ่งที่พวกเจ้ารู้ตอนนี้ คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ ชายชราหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ เพียรและแสงคำสบตากันโดยไม่พูดอะไร ในขณะที่สายลมเย็นพัดผ่านหมู่บ้าน เงาของต้นไม้ยังคงไหวระริกราวกับว่าผืนป่ายังคงกระซิบถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และที่ปลายขอบป่า เงาร่างของบางสิ่งยังคงยืนเฝ้ามองดูอยู่ ตอนที่ 25 ตำนานที่ยังไม่สิ้นสุด คืนหนึ่งผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงแต่บรรยากาศในหมู่บ้านยังคงหนักอึ้ง แม้พลายอาฆาตจะหายไปจากป่า ไม่มีเสียงร้องคำรามไม่มีเงาดำตะคุ่มให้เห็นอีกต่อไป ทว่า ความรู้สึกหวาดระแวงกลับยังฝังลึกอยู่ในใจของชาวบ้าน เพียรเดินผ่านลานกว้างของหมู่บ้าน สายตาเขาสอดส่องไปรอบๆรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บางบ้านยังคงปิดเงียบ ผู้คนยังไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตตามปกติเพียร เสียงของแสงคำดังขึ้นจากข้างหลัง เพียรหันไปมองเพื่อนสนิทของตน ชายหนุ่มเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด ข้าเพิ่งไปหาผู้เฒ่าบุญส่งมา แสงคำพูดเสียงเบาท่านบอกว่าเรื่องของพลายอาฆาตอาจจะยังไม่จบ เพียรขมวดคิ้วหมายความว่ายังไง ท่านบอกว่าถึงพลายอาฆาตจะไม่ปรากฏตัวอีกแต่ดวงจิตของมันอาจจะยังคงอยู่ในป่า เพียรเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะหันไปมองแนวต้นไม้ที่ทอดตัวอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน มันดูเงียบสงบแต่กลับซ่อนบางสิ่งเอาไว้ กลางดึกคืนนั้นเพียรสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกโดยไม่มีเหตุผล ลมพัดวูบไหว ผนังไม้ของกระท่อมสั่นสะเทือนเล็กน้อย เขาขยับตัวลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง แล้วมองออกไปยังความมืดมิดที่ปกคลุมหมู่บ้าน ทันใดนั้นเอง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากป่าต้องห้าม เสียงกิ่งไม้หัก เสียงลมหวีดหวิว และเสียงที่คล้ายกับเสียงของพลายอาฆาต เพียรตัวแข็งทื่อ ใจเต้นแรง เขากลั้นหายใจ และจ้องไปที่เงาของป่าด้วยความระแวง เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง พยายามบอกให้ตัวเองเชื่อว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่บางสิ่งในใจของเขากลับเตือนว่ามันอาจจะยังไม่จบ รุ่งเช้า ชาวบ้านบางคนเริ่มออกมาพูดคุยกันถึงสิ่งที่พวกเขาได้ยินเมื่อคืน ข้าได้ยินเสียงมันใช่ เหมือนเสียงร้องของมันเลยนะ ข้าเองก็ได้ยินเหมือนกันน่ะ ข้าว่าใช่นะ เสียงซุบซิบดังไปทั่วลานหมู่บ้าน แต่ละคนเต็มไปด้วยความวิตกกังวล บางคนถึงกับบอกว่าอยากจะย้ายออกจากหมู่บ้าน เพราะไม่ต้องการอยู่ร่วมกับตำนานที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ผู้เฒ่าบุญส่งเดินออกมาจากกระท่อมช้าๆ ก่อนจะหันไปมองเหล่าชาวบ้าน ดวงตาของชายชราฉายแววลึกซึ้ง เจ้าทั้งหลาย ผู้เฒ่าพูดขึ้น ตำนานไม่ได้หายไปไหน เพียงเพราะเราไม่เห็นมันแล้ว ชาวบ้านทุกคนเงียบลง หันมาฟังชายชราพูดต่อ พลายอาฆาตอาจไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นอีก แต่สิ่งที่มันทิ้งไว้ คือเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจบ เพียรกลืนน้ำลายลงคอ เขารู้ดีว่าเรื่องเล่าของพลายอาฆาตจะกลายเป็นตำนานของหมู่บ้านนี้ไปชั่วกาล ไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลับมาหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสงบลงหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่มีใครลืมมันได้ คืนวันผ่านไป ชาวบ้านบางส่วนเริ่มปรับตัวและพยายามใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด หากเงี่ยหูฟังดีๆ ยังมีเสียงบางอย่างแว่วมาในสายลม เสียงของบางสิ่งที่ไม่เคยจากไปจริงๆ เสียงของตำนานที่ยังคงหลอกหลอนผู้คนไปตลอดกาล